สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Difference in Difference นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหรือ ไอ ดี ไอ ใน STATA นะครับสำหรับ Difference in Difference นั้นนิยมใช้ในการนะครับประเมินผลกระทบเชิงนโยบายในงานวิจัยกึ่งทดลองนะครับสำหรับตัวอย่างนะครับก็คือนะครับ การศึกษาผลกระทบของการสร้างเตาเผาขยะต่อราคาบ้านนะครับหรือเราจะนำมาปรับกับในสถานการณ์ปัจจุบันเช่นนะครับผลกระทบของโควิดนะครับก่อนโควิดกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มีโควิดอยู่นะครับจะมีผลกระทบอย่างไรกับสิ่งที่เราสนใจนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะเป็นเรื่องนะครับเกี่ยวกับรายได้นะครับหรือปัจจัยต่างๆที่เราสนใจนะครับว่าพอโควิดเข้ามานะครับก่อนโควิดเป็นยังไงแล้วหลังโควิดเป็นยังไงนะครับแบบนี้ก็ใช้ Difference in Difference นะครับทดสอบได้นะครับซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์เปรียบเทียบผลกระทบนะครับของงานวิจัยกึ่งทดลองนะครับโดยมีกลุ่มควบคุมกับกลุ่มทดลองนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันโดยใช้เทคนิคตัวแปรหุ่นนำมาปรับใช้ในการวิเคราะห์นะครับซึ่งตัวอย่างที่ผมใช้ก็คือราคาบ้านกับระยะห่างจากเตาเผาขยะนะครับซึ่งข้อมูลที่เก็บมาจะเป็นสองช่วงเวลาก็คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด กับปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นั้นก่อสร้างเตาเผาขยะเสร็จแล้วส่วนปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นั้นยังไม่ได้ก่อสร้างเตาเผาขยะนะครับจากนั้นมาเปรียบเทียบผลของ regression จะพบว่านะครับเราได้ค่าสัมประสิทธิ์นะครับเพราะว่าระยะทางที่ห่างจากตัวบ้านนะครับระยะทางที่ห่างจากบ่อขยะหน้าเตาเผาขยะก็จะทำให้ราคาบ้านเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งห่างยิ่งเพิ่มนะครับยิ่งห่างยิ่งเพิ่มอันนี้เป็นตัวแปรระยะทางครับทีนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นตัวข้อมูลนะครับที่จะวัดระยะเปรียบเทียบระหว่างนะครับบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านที่อยู่ไกลนะครับโดยเอาข้อมูลนะครับระยะทางมาจัดการแบ่งเป็นกลุ่มครับโดยนะครับผมจะแบ่งนะครับบ้านที่อยู่ห่างจากโครงการเตาเผาขยะน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับจะมีรหัสเป็นหนึ่งส่วนบ้านที่ไกลจากโครงการเตาเผาขยะมากกว่า สองหมื่นห้าพัน มีรหัสเป็นศูนย์นะครับโดยข้อมูลบ้านในช่วงนะครับที่อยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน จน หนึ่ง จนถึง สองหมื่นสี่พัน นะครับ เก้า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  นะครับจะเป็น missing case นะครับสำหรับการตัดแบ่งกลุ่มที่จะใช้ในการเปรียบเทียบ กลุ่มที่มีบ้านอยู่ใกล้โครงการกับนอกไกลโครงการนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้วิจัยครับท่านอาจจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มเท่าๆกัน โดยใช้หัวกระท้ายกลุ่มกลางเป็น missing นะครับ หรือจะ keep ข้อมูลให้เยอะขึ้นก็แบ่งเป็น ห้า กลุ่มครับ ก็คือนะครับกลุ่มตรงกลางก็ missing ส่วนหัวกระท้ายก็จะเป็นตัวถ้าเกิดใกล้โครงการ สอง กลุ่มนะครับ ก็จะเป็นมีรหัสเป็น หนึ่ง ส่วนห่างไกลจากโครงการนะครับ ในกลุ่มที่ สี่ กับ ห้า ก็จะมีรหัสเป็น ศูนย์ ในลักษณะนี้นะครับ ส่วนกลุ่มตรงกลางที่เป็น cut point ก็จะนะครับถูกกำหนดให้เป็น missing นะครับเมื่อนะครับเรากำหนดแล้วว่าจะใช้กลุ่มไหนนะครับ เราก็แบ่งสร้างตัวแปรหุ่นก่อนนะครับ ตัวแปรหุ่นตัวแรกก็คือเวลาครับนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือตอนที่นะครับมีโครงการแล้วก็คือปี สิบแปด นะครับ เราก็จะสร้างเป็นตัวแปรหุ่นนะครับ หนึ่ง ก็คือปี สิบแปด นะครับ ศูนย์ ก็คือปี แปดเจ็ด นะครับ เจ็ดแปด โทษทีครับอ่าปี เจ็ดแปด นะครับ เดี๋ยวดูนะครับอ่าปี เจ็ดแปด นะครับอ่าหนึ่งก็คือแปดปี แปดหนึ่ง นะครับ ศูนย์ ก็คือปี แปด เจ็ดแปด โทษทีครับอ่าจากนั้นก็มา generate ตัวแปรที่อยู่ใกล้บ่อเตาเผาขยะนะครับเท่ากับ หนึ่ง นะครับ โดยที่นะครับ distance จะต้องน้อยกว่า หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็แทนที่ตัวแปรนี้ด้วย ศูนย์ ถ้าหากเขามีบ้านมีระยะห่างจากบ่อขยะมากกว่า สองหมื่นห้าพัน นะครับ จากนั้นก็ generate นะครับตัว ดี ไอ ดี ไอ ดี นะครับ ก็เอา สอง ตัวมาคูณกันนะครับ ก็คือตัวแปรหุ่นทั้ง สอง ตัวมาคูณกัน cross กันนะครับ จากนั้นก็วิเคราะห์ด้วย regression นะครับ เราจะได้นะครับค่าสัมประสิทธิ์ก็คือตัวนี้นะครับ DID นั้นลบ สิบหก นะครับ ลบ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสาม หรือประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็โดยสรุปก็คือว่านะครับเมื่อมีโครงการเตาเผาขยะนะครับ จะกระทบต่อราคาบ้านนะครับจะกระทบต่อราคาบ้านนะครับ ก็คือราคาบ้านจะลดลงไป หมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือเป็นผลกระทบจากการก่อสร้างเตาเผาขยะนะครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์นั้นเราอาจจะลองแยกดูนะครับระหว่างนะครับข้อมูลในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ เราจะเห็นว่านะครับตัวแปรนี้ก็คือบ้านที่อยู่ใกล้เตาเผาโครงการเตาเผาขยะนะครับ significant ก็หมายความว่าบ้านที่อยู่ใกล้เตาเผาขยะนะครับ เทียบกับบ้านที่อยู่ไกลนะครับบ้านที่อยู่ใกล้เตาเผาขยะมีจะจะมีราคาเฉลี่ยน้อยกว่านะครับ ลดลงนะครับ ลดลงก็คือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ในขณะที่นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็คือก่อสร้างเตาเผาขยะแล้วนะครับ เราจะพบว่านะครับบ้านที่อยู่ใกล้เตาเผาขยะเนี่ยมีราคาลดลงนะครับ โดยเฉลี่ยก็คือ สี่ หมื่นสองพันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ different in different ก็คือเอาตัวข้างบนลบด้วยตัวข้างล่างนะครับ ลบ สองหมื่นหกพัน ลบลบอ่า สี่หมื่นสองพัน นะครับ ก็จะเหลือ หมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ หรือราวๆ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ นี่ก็คือความต่างนะครับในการวิเคราะห์นะครับ เราสามารถที่จะใช้นะครับตัวแปรหุ่นวิเคราะห์ได้ในครั้งเดียวนะครับ ก็คือให้ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันนะครับ ให้ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันนะครับ ทีนี้อีกวิธีการหนึ่งท่านอาจจะนะครับ ใช้นะครับ command ของ SPSS โดยไม่สร้างตัวแปรหุ่นก็ได้นะครับ โดยใช้นะครับ y แปดหนึ่ง sharp sharp นะครับ แล้วก็ตัว ไอ ตัวแปรที่อยู่ใกล้นะครับเตาเผาขยะนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับดังนั้นจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือท่านนะครับติดตั้งนะครับตัว command diff ขึ้นมานะครับ ติดตั้ง command diff นะครับนะจากนั้นก็ใช้ diff ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว T เนี้ยนะครับก็คือ treatment ครับ T ก็คือ treatment นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือใกล้เตาเผาขยะกับไม่ใกล้เตาเผาขยะนะครับ ส่วน P ตัวนี้ก็คือนะครับ period นะครับ หรือเวลานะครับ เวลาก็นะครับหลังนะครับก่อสร้างก็คือ ว่า รหัสหนึ่งนะครับ โดยตัวนี้เป็นตัวแปรหุ่นนะครับ หนึ่ง ก็คือหลังก่อสร้าง ศูนย์ ก็คือก่อนก่อสร้าง จากนั้นวิเคราะห์ตัว different นะครับ indifferent นะครับ ซึ่งให้ผลก็นะครับ significant ก็แสดงว่านะครับมีความแตกต่างของราคาก่อนนะครับ ก่อนและหลังของโครงการนะครับ ก่อนและหลังโครงการมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ว่าค่าสัมประสิทธิ์นะครับ หรือว่าความ different indifferent นั้นจะเห็นว่า มันเป็นตัวเลขนะครับลบ หนึ่งจุดเจ็ด e บวก ศูนย์จุดสี่ นะครับ ทีนี้ผมก็แนะนำว่าให้ลองปรับหน่วยให้มันโตขึ้นครับ หน่วยราคาบ้านนะครับ ผมก็ generate นะครับ price สอง นะครับ โดยที่เอาราคาบ้านหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ก็กลับปรับหน่วยให้เป็นพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ จากนั้นวิเคราะห์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ค่าสัมประสิทธิ์ก็คือนะครับพบว่าราคาบ้านนั้นนะครับ จะนะครับลดลงนะครับ โครงการเตาเผาขยะมีผลกระทบต่อราคาบ้านทำให้ราคาบ้านโดยเฉลี่ยลดลงนะครับ ไปราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับแล้วก็มีนัยสำคัญอย่าง มีนัยสำคัญทางสถิติด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ Data กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านก็เปิดข้อมูลมาก่อนนะครับผมก็จะให้ดู Data ก่อนนะครับ sum อันนี้ก็คือข้อมูลที่ใช้นะครับ มีหมายเลข ไอ ดี มีปีนะครับ ปีก็มีอยู่ สอง ค่าก็คือ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด กับ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ Price ก็คือราคาบ้าน Distance ก็คือระยะห่างจากโครงการที่ตั้งเตาเผาขยะนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูที่ correlation นิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่านะครับตัว ส่วนใหญ่นะฮะตัวแปรส่วนใหญ่เป็น positive นะครับ แต่ว่ามีที่ติดลบเป็น negative ก็มีนะครับปีนะครับ เมื่อปีเพิ่มขึ้น distance กับลดลงนะครับ อันนี้นะครับเราไม่แปลผลดีกว่า เพราะว่า year ตัวนี้มันเป็นเป็นตัวแปรนามนะครับ เป็นตัว nominal scale นะครับ ยังไม่ใช่ตัวแปรหุ่นนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูที่นะครับตัว regression บ้างนะครับ เราก็จะใช้ regression นะครับ price นะครับ แล้วก็นะครับตัวแปรตามก็คือ distance นะครับ เอาดูนะครับ แล้วก็เลือก if นะครับ if อะไรครับ if year นะครับถ้าปีเป็นปี นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ เราจะพบว่านะครับ โมเดล นะครับ โมเดล sig นะครับ ตัวแปรก็ sig นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดนะครับ บ้านมีระยะห่างจากเตาเผาขยะ นะครับ ราคาบ้านก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ พูดง่ายๆ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ก็ราคาลดนะครับ ถ้าอยู่ไกลก็จะราคา เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้นะครับก็คือค่าสัมประสิทธิ์จุดแปดสี่ห้านะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนตัวนี้เป็นปี แปดหนึ่ง บ้างครับ นะครับ เป็นปี แปดหนึ่ง บ้าง เอาข้อมูลปี แปดหนึ่ง มารันดูนะครับ ซึ่งจะเห็นว่านะครับ ส่งผลมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ sig model sig ตัวแปร sig นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ จากเดิมจุดแปดสี่เหลือเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหกแปด นะครับ ก็หมายความว่า ระยะทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ ราคาบ้านก็เพิ่มขึ้นสูงกว่าด้วยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ทีนี้นะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับ เรานั้นนะครับ จะจะต้องนะครับทำการนะครับ สร้างตัวแปรหุ่นขึ้นมานะครับ สร้างตัวแปรหุ่นขึ้นมาก็คือนะครับ ผมมาดูตัวอะไรครับ แท็บ แท็บ year ก่อนนะครับ จะเห็นว่านะครับข้อมูลปีนั้นมีปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด กับปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ เราก็ทำเป็นตัวแปรหุ่นก่อนนะครับ gen นะครับ y แปดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ แปดหนึ่ง นะครับ เท่ากับนะครับอ่า เอ่อ Year นะครับ อ่าเป็น หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับ อ่า โอเคนะครับ ผมก็จะ อ่านะครับ ดังนั้นเราก็มาดู tab นะครับอืม อ่า tab อ่า y แปดหนึ่งก่อน นะครับ ก็คือนะครับ มันก็จะมีความหมายว่านะครับ อ่าตัวปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวอะไรครับ ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เท่ากับศูนย์นะครับที่จริงเอาให้ชัดก็คือ tab y แปดหนึ่ง แล้วก็อะไรครับ year นะครับมา เราก็จะเห็นนะครับเรา recode เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นั้นนะครับ เท่ากับ หนึ่ง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เท่ากับศูนย์นะครับ นี่ก็คือตัวโค้ดตัวแปรหุ่นที่เราทำขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเรามาสร้างตัวแปรที่นะครับเป็นตัวชี้วัดว่าอยู่ใกล้โครงการเตาเผาขยะนะครับ ก็เป็น gen ครับอ่า near นะครับ inc นะครับ แล้วก็เท่ากับหนึ่ง นะครับ if นะครับอ่า this นะครับ อ่า distance ตัวนี้นะครับ น้อยกว่านะครับ อ่า หมื่นห้าพัน นะครับ อ่า หมื่นห้าพัน จากนั้นก็ replace นะครับ อ่า replace ตัว near นะครับ inc นั้นนะครับ เท่ากับศูนย์ อ่า if นะครับอ่า distance นะครับ อ่ามากกว่านะครับ มากกว่านะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่าทำไมผมถึงต้องใช้นะครับตัว อ่า สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่าเพราะว่านะครับอ่าถ้าเกิดเราแบ่งครึ่งนะครับ มันก็จะมีความต่าง อ่าน้อยนะครับ ถ้าเราดูนะครับอาจะแบ่ง สาม ส่วนหรือสี่ส่วนอ่าห้าส่วนนะครับ แล้วส่วนตรงกลางเนี่ยเป็น missing นะครับ มันจะทำให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ หมื่นห้าพัน กับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ จากนั้นก็ตอบโอเคครับ จากนั้น gen นะครับตัว DID นะครับเท่ากับนะครับ y นะครับแปดสิบเอ็ด นะครับ คูณกับตัว near นะครับ inc นะครับ จากนั้นเราก็วิเคราะห์ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ regress นะครับตัว price นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปร y แปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ near นะครับ inc แล้วก็ตัวอะไรครับ DID นะครับ ทีนี้ เราก็ได้ละนะครับ ทีนี้มันอาจจะดูรกๆไปนิดนึงนะครับ เราก็เพิ่ม comma r เข้าไปนะครับ comma r นะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น ตัวนี้ก็จะตัดตรงไอตัว นะครับไอตัว sum of square ไปนะครับ เหลือแต่ตัวผลของโมเดล ซึ่งก็ significant นะครับ ก็มีความหมายว่านะครับ ราคาบ้านนั้นนะครับ ได้รับผลกระทบจากโครงการเตาเผาขยะนะครับโดยเฉลี่ยแล้วลดลงนะครับประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เหรียญครับ หมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ ก็ปัดเศษก็เป็น หมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์โดยสร้างตัวแปรหุ่นขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับในโปรแกรม ตัวอะไรครับ ตัวนี้นะครับเรายังไม่ได้ทดสอบกับตัวอะไรนะ ระยะห่างเลย เพราะว่า นะครับตัวที่เรารันไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นอะไรนะ เป็นเป็นตัว distance นะครับเราอาจจะเปรียบเทียบดูนะนะครับ เราก็รันใหม่ครับเป็น regress นะครับ regress นะครับ แล้วก็เป็น price นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น near นะครับอ่า near inc นะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวแปรอิสระกับตัวแปรตาม if นะครับ year นะครับ อ่า เท่ากับนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ อ่าอันนี้เราจะเห็นว่า เราได้ลบ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับอ่าจากนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าแปดแปด เอ่อแปดหนึ่ง นะครับ อ่าเป็น แปดหนึ่ง นะนะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่านะครับตัวนี้ได้มาละ ถ้าเราเอาเครื่องคิดเลขนะครับอืมเครื่องคิดเลขนะนะครับ มานะครับ ตัวนี้ก็คือนะครับเอ่อ ความต่างนะครับ ความต่างก็คือเอา สี่สอง ตั้งก่อนก็ได้ครับ สี่สอง หกศูนย์ศูนย์ นะครับ จุดสี่หนึ่งนะครับ ความต่างของมันก็คือ ลบอีกทีหนึ่งครับ สองห้า หกห้าหกจุดสี่สาม ราคาต่างอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดเก้าแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกับผลที่เรารัน นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับ เท่ากันเลยครับตัวนี้ นะครับ เท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับในการวิเคราะห์ difference in difference ก็คือเปรียบเทียบ สอง ช่วงเวลานะครับ สอง ช่วงเวลาดูว่า นะครับบ้านที่อยู่ใกล้โครงการเตาเผาขยะ กับบ้านที่อยู่ไกลเตาเผาขยะจะมีราคาโดยเฉลี่ยนะครับ ลดลงโดยราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผลกระทบก็คือ ราคาบ้านมันจะลดลงไปราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ อันนี้เป็นผลกระทบจากโครงการเตาเผาขยะครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์นั้นบางทีเราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวแปร หุ่นแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ในเนื่องจากว่าเราวิเคราะห์ใน Stata นะครับเราวิเคราะห์ใน STATA เราก็จะใช้นะครับตัวไหนได้ครับแล้วก็นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวทำตัวแปรหุ่นนะครับ เราก็จะใช้ สัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าไม่ใช่ครับ อืม ขอผิดครับ โอเค นะครับตัวนี้ อ่านะครับอ่าโปรแกรมก็จะทำการสร้างตัวแปร อ่า interaction ให้ระหว่าง สอง ตัวนะครับอ่าก็คือตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้ได้ได้เท่ากันเลยนะครับ อ่าโดยไม่ต้องเสียเวลาไปทำตัวแปรปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับ เราก็สามารถที่จะทดสอบตัว difference in difference ได้ง่ายๆนะครับ ได้ง่ายๆ ทีนี้นะครับ ในการวิเคราะห์นั้นนะครับ เขาก็มี command diff อยู่นะครับ เพื่อที่จะทดสอบว่าราคาที่มันแตกต่างกันนั้น มันแตกต่างอย่างมีนัยยะไหม ซึ่งถ้าเราดูเผินๆจากตรงนี้ก็ sig แล้วนะครับ ก็หมายความว่าต่างอย่างมีนัยยะนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะรันด้วย command ของ difference นะครับใน Stata ก็ต้องติดตั้งก่อนนะครับ src install นะครับ แล้วก็ diff นะครับก็ install diff นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ติดตั้งมาแล้วนะครับ ตัวถัดมานะครับ เราก็ใช้ diff นะครับ ตามด้วยราคานะครับ price นะครับ แล้วก็นะครับ comma นะครับ ตัว T ตัวนี้คือ treatment นะครับ treatment นะตัวนี้ก็คือ การอยู่ใกล้บ่อเตาเผาขยะกับไม่ไม่ใกล้นะครับ แล้วก็ตามด้วย P P ตัวนี้ก็คือ period period ก็คือเวลาครับ เราใช้ y แปดหนึ่ง นะครับ y แปดหนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ enter ครับนะเราจะเห็นว่าเราได้มาแล้วนะครับ ก็คือนะครับ before after นะครับ ราคา before after แล้วก็นะครับอ่า six six นะครับ แล้วก็ different in different ก็ significant แต่ว่า ราคามันกลายเป็น e บวก ศูนย์จุดสี่ นะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยมันดูยากนะ อย่างเงี้ยมันดูยากครับ เราก็ลองนะครับทำการปรับตัวแปรนะครับ ปรับตัวแปรตามนะครับ ก็คือเป็น ปรับหน่วยให้มันโตขึ้นนะครับ price นะครับ ผมตั้งเป็น price สอง นะครับ เท่ากับ นะครับ price นะครับ หารด้วย หนึ่งพัน ครับ หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ จากนั้นผมก็รันนะครับ different in different อีกทีหนึ่ง แต่เปลี่ยนนะครับ เป็น price สอง ครับ ไม่ใช้ price หนึ่งแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเราได้เห็นตัวเลขแล้วนะครับ เห็นตัวเลขแล้วก็คือ หกจุดเก้าสี่สี่ นะครับ หน่วยเป็นนะครับพัน ยู เอส ดอลลาร์ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณนะครับ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ลดลงนะครับ ก็หมายความว่าผลกระทบของโครงการเตาเผาขยะทำให้ราคาบ้านได้รับผลกระทบลดลงนะครับทำให้ราคาบ้านลดลงไป หมื่นเจ็ดพัน เหรียญครับ แล้วก็นะครับมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็คือผลการทดสอบนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ